สวัสดีค่ะ Udomwan DIY คลิปนี้สอนทำดอกโพเทีย ใส่เหรียญทีหลังได้ค่ะ ใช้ริบบิ้น2ชุดนะคะ ชุดแรก ใช้ความยาว 25 นิ้ว 4 เส้น ทำเกสร แล้วก็อีกชุดหนึ่งความยาว 12 นิ้ว 8 เส้นค่ะ ทำกลีบด้านนอก เดี๋ยวเรามาเริ่มทำเกสรกันก่อนนะคะ เกสรก็ทำเหมือนเกสรบัว ใครทำเกสรบัวเป็นแล้วก็ข้ามไปดูตอนขึ้นกลีบได้เลยนะคะ พับครึ่ง เส้นแรกตั้งค่ะ เส้นที่2คล้อง เส้นที่3คล้องจากด้านล่าง เส้นที่4ค่ะ คล้องเข้าห่วงด้านซ้าย ปลายริบบิ้นด้านบนเอาเข้าห่วงอีกรอบหนึ่ง ได้ฐาน4จากนั้นทำฐาน8ค่ะ พับทะแยงขึ้น ด้านล่างทะแยงขึ้น ด้านบนทะแยงลง บนซ้ายทะแยงลง พร้อมกับสอดล็อกริบบิ้น ได้ฐาน8แล้วหยิบขึ้นมา4เส้นค่ะ 1 2 พาดไป 3 พาดไป แล้วก็4 พาดไปค่ะ มือซ้ายประคอง นิ้วชี้กับนิ้วโป้งซ้ายหยิบ ขวาแรกปล่อยลง หยิบด้านล่างขึ้นมาแทน ขยับปล่อยลง หยิบขึ้น ขยับปล่อยลง หยิบขึ้น ขยับปล่อยลง หยิบขึ้นค่ะ เส้นสุดท้าย ด้านบนมี4เส้นเหมือนเดิม ด้านล่างปลายริบบิ้นโผล่แบบนี้ค่ะ เส้นขวาปล่อยลงก่อน เส้นที่2เข้าห่วงแรกออกห่วงแรก เส้นที่3เข้าห่วงแรกออกห่วง2สุดท้ายเข้าห่วงแรกผ่านห่วง2ออกห่วง3สอดลอดเบี่ยงไปเลยค่ะ ครบ8เส้นก็ขยับ ถ้าใครจะใส่เหรียญก่อนก็ใส่ได้ในขั้นตอนนี้เลยค่ะ ก่อนที่จะตึงนะคะ แต่ถ้าใส่ทีหลังก็ดึงไปได้เลย พลิกกลับด้านค่ะ พาด3นะคะ หยิบมา1เส้นนับ 1 2 3 พาดเรียงไปค่ะ ข้าม3ทุกครั้ง เรียงนะคะ ริบบิ้นโผล่เรียงกันแบบนี้นะคะ พาดไปเลย พาดไปทั้งหมด5เส้นเหลือด้านบน3เส้น เส้นแรกก็เข้าห่วงแรกค่ะ ถัดจากเส้นสุดท้ายที่เราพาด เรียงกันมาค่ะ เข้าห่วงแรกออกห่วงสอง สุดท้ายเข้าห่วงแรกผ่านห่วงสองออกห่วงสาม ดึงให้กระชับพลิกกลับด้านค่ะ เก็บริบบิ้นกลับไปหนึ่งรอบ นับ 1 2 3 สอดเลย เพราะว่าตรงนี้เราจะใส่เหรียญนะคะ ที่เป็นรูๆ เราจะไปขึ้นกลีบฝั่ง อีกด้านหนึ่ง พลิกกลับด้านขึ้นกลีบกันนะคะ หยิบขึ้นมาหนึ่งเส้นตรงหน้าเรา บิด ไปด้านหลังดึงมาขวา แล้วบิดไปด้านหลังอีกครั้งหนึ่ง สอด เข้าช่องถัดไปนี้เลยค่ะ ให้ความกว้างเท่ากับช่องริบบิ้นตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย ถ้าใครดูไม่ทันนะคะ เดี๋ยวขึ้นลิงก์ สำหรับที่สอนทำกลีบทำเกสรบัวไว้ให้ อีกรอบหนึ่งนะคะ ไปอันนั้นไปแบบช้าๆ ได้แล้ว พลิกกลับด้านค่ะ เก็บริบบิ้น นับ 3 1 2 3 สอดเลย ตัดให้เหลือปลายไว้นิดนึงนะคะ จะได้ดูง่ายๆ เวลาสอดกลีบซ้อนเข้าไป ตกแต่งกลีบกัน คว่ำลงค่ะ สอดเข้าไป สอดเข้าไปล่างสุดเลยนะคะ สอดไปเลยริบบิ้นก็จะข้ามสามเลยค่ะเห็นสีแดงนิดๆตรงนี้ สอดไปใต้ล่างเส้นนี้เลยนะคะ ถ้าสอดเส้นนี้นะคะมันจะไม่ทะลุนะคะเวลาสอดกลับมา เราต้องสอดไปด้านล่างสุดเลย ครบ8เส้นค่ะ พลิกขึ้นมานะคะ เราทำ กลีบกันก่อน เกสรอีกสักชั้นหนึ่งตรงนี้นะคะแบบง่ายๆวิธีการ หยิบขึ้นมา1เส้น แล้วบิดแบบนี้เลยค่ะ ให้เป็นทรงนี้เลย ใช้นิ้วโป้งผลักก็ได้ค่ะ แล้วก็บิดให้เป็นเกลียว สอดเข้า ห่วงถัดมานี้เลย ที่เป็นกลีบเกสรที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะดึง ได้แล้ว1กลีบ ทีนี้เราขยับวนไปทางขวาค่ะ มันจะได้สอดง่ายๆนะคะเพราะไม่มีเส้นริบบิ้นบังละ นิ้วโป้งดันขึ้นเลย บิด สอด ครบนะคะทั้ง8เส้นก็ขยับ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านค่ะ เก็บริบบิ้นขึ้นไปนับ1 2 3สอดเลย ใช้นิ้วโป้งกดด้านนี้นิ้วชี้กดด้านนู้นนะคะ จะได้ไม่ขยับ มันจะแน่นๆนิดหนึ่ง ถ้าใครดึงยากนะคะใช้แหนบช่วยได้ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านค่ะ ทำกลีบชั้นนอกกันตรงนี้ กลีบชั้นนอกก็ทำง่ายมากเลย นี่นะคะสองเส้นด้านหน้าเราหยิบหลบมาก่อน หยิบเส้นด้านขวาถัดไป แล้วก็โค้งริบบิ้น เนี่ยค่ะ หยิบขึ้นมาโค้งลง อ้อมตัวเองไปแบบนี้ ส่งง่ายๆแบบนี้เลย ยก อ้อมตัวเองไปแล้วข้ามสองเส้นนี้นะคะ1 2 1 2สอดเข้าห่วงนี้เลย มันจะผ่านริบบิ้นสองเส้นนะคะ สีแดงแล้วก็สีเหลือง ดึง มันจะก็โค้งเป็นทรงนี้เลย แล้วก็ ขยับทำจากด้านขวาเหมือนเดิม วิธีการดู ด้านขวาก็จะให้ริบบิ้นมันเรียงช่องออกมาแล้วนะคะ จะได้ไม่ต้องนับริบบิ้น ให้มันยาก ก็ดึง แล้วก็สอดลงเลย นี่ค่ะริบบิ้นด้านนี้เรียงกันลงมา ก็จะเป็นกลีบเกลียววนกันแบบนี้เลย นะคะทำมาเรื่อยๆ ทีนี้ก็จัดกลีบค่ะ เรียบร้อย พลิกกลับด้านเก็บริบบิ้น 1 2 3 เป็นอันจบ เรียบร้อยวิธีการใส่เหรียญก็คว่ำลงเลย เอาเหรียญมาสอดลอดเบี่ยงเข้าไป